ฮัลโหลทุกคน welcome back to my YouTube channel ค่ะ วันนี้พิมจะมารีวิวความรู้สึกหลังจากดูเรื่อง One Piece Film Red ไปแล้วนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้พิมว่ามีสปอยถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาดูคลิปนี้อีกที แต่ต้องกลับมาดูด้วยนะอย่าลืมนะ โอเค ฟิล์มไม่เคยทำรีวิวหรือว่าอะไรใดๆเกี่ยวกับ One Piece เลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่ทำนะ ฟิล์มชอบ One Piece แบบมาก One Piece เคยเป็น <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ เป็นการ์ตูนที่ฟิล์มชอบที่สุดนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้คือฟิล์มชอบไฮคิวมากกว่า One Piece นิดนึง แต่ One Piece ก็ยังเป็นแบบหมายเลข 1.5 ในใจแล้วกัน ฟิล์มพูดอะไรผิดไปประการใดก็ขออภัยด้วย หรือว่าตกหล่นหรือลืมอะไรเงี้ย เพราะว่าฟิล์มรู้สึกว่าหนังค่อนข้างที่จะยาวมาก แล้วก็มันมีนู่นนั่นนี่แบบยิบยิบย่อยๆค่อนข้างเยอะ ฟิล์มอาจจะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คือฟิล์มรู้สึกว่าหนังมันยาวมากจริงเว้ย ฟิล์มอาจจะแบบตกหล่นรายละเอียดอะไรหลายๆอย่าง ฟิล์มมองฉากนั้นไม่ทันหรือว่าข้ามอะไรไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันมีบางตรงที่ฟิล์มรู้สึกสงสัยอยู่ เดี๋ยวก็จะมาพูดในคลิปนี้แล้วกันนะคะ คลิปนี้ที่ฟิล์มบอกว่าสปอยอ่ะ ไม่ใช่แค่สปอยในเรื่อง Film Red นะ มันอาจจะอิงไปถึงเนื้อหาในอนิเมะตอนท้ายๆที่เพิ่งฉายออกมาที่เป็นตอนพิเศษที่โยงเข้า Film Red อาจจะมีอิงพูดถึงมังงะด้วย ถ้าสมมุติว่าใครยังอ่านไม่ถึงตอนปัจจุบันวันที่ 25 ก็ข้ามไปก่อน คือตอนปัจจุบันล่าสุดเป็นตอนที่ทางแก๊งเพิ่งออกจากวาโนะเพิ่งประกาศค่าหัวใหม่ทั้งหมดนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้แบบเอ้ยเรื่องตรงนี้ยังไม่คุ้นก็ข้ามไปก่อนเนาะ ขอบทเรื่องนี้ก่อนนะ คือฟิล์มอ่ะ คือสุดท้ายฟิล์มได้ดูวันนี้วันที่ 25 ที่มันเข้าลงแบบเป็นทางการ ตอนแรกอะฟิล์มตั้งใจจะไปดูไอ้รอบที่มันเป็นรอบล่วงหน้าใกล้ๆหน่อย แล้วฟิล์มค่อยซื้อบัตร สรุปฟิล์มเป็นโควิดเว้ย แล้วคือแบบดีนะที่ยังไม่ได้ซื้อ เพราะว่าไปซื้อก็ดูไปไม่ได้ไง ทีนี้ฟิล์มเป็นแค่ประมาณ 3 วันอะ 3-4 วัน แล้วพี่ก็หาย มันยังอยู่ในช่วงที่มันเป็นแบบไอ้นี่ล่วงหน้าใช่ป่ะ อ่ะโอเคฉันจะไปดู สรุปเข้าไปในเว็บเต็มแล้วจ้า หมดแล้วจ้า ก็เลยแบบโอเค ฉันซื้อรอบธรรมดา วันที่มันเข้าปกติก็ได้ค่ะ โอเค เข้าเรื่องเลยสำหรับเรื่องนี้นะ ฟิล์มรู้สึกว่ามันเป็น แทนที่จะเรียกว่า One Piece Movie Film Red ใช่ปะ ฟิล์มรู้สึกว่ามันคือ uta Musical The Movie Featuring One Piece All Star อะไรอย่างงี้มากกว่า เอาอะไรมา red วะ นึกออกใช่ปะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะทุกคน ฟิล์มรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ไม่ชอบเว้ย ก็โอเค โอเคกับ uta แต่ว่าแค่รู้สึกว่าตอนแรกฟิล์มก็เห็นหลายๆคนบอกว่าเห็นผมแดงจุใจอะไรเงี้ย ฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มอาจจะโลภ ฟิล์มอาจจะอยากเห็นมากกว่านี้อะไรประมาณนี้ สำหรับฟิล์มนะ ฟิล์มรู้สึกว่าลูฟี่อ่ะยังดูเป็นตัวประกอบเลยอ่ะในเรื่องเนี้ย คือน้อยมากแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยสำหรับนี่คือความเห็นส่วนตัวของฉันจริงๆนะเว้ย นั่นแหละฟิล์มรู้สึกว่าขนาดลูฟี่ยังเป็นตัวประกอบ ดูเป็นตัวประกอบเลยแบบบทน้อยอ่ะ แล้วตัวละครเยอะมากคือ all star จริงๆ ซึ่งบางตัวฟิล์มรู้สึกว่ามาทำไมไม่ได้สำคัญขนาดนั้น คือไม่ใช่ไม่อยากเห็นเว้ย แต่ว่ายิ่งไม่ต้องพูดถึงกลุ่มหมวกฟาง Straw Hat ของเราปกติเลยคือแบบแทบจะไม่เห็นเลยคือเอากล้องแบตจะหมดทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะ
A few moments later.
สีไม่ continue จากฟิล์มเบรกแล้วนะคะเพราะว่าทำไมเธอไม่รู้จักชาร์จแบตกล้องก่อนถ่ายนะคะการที่ตัวละครมันเยอะใช่ไหมคือสิ่งหนึ่งที่คือจะว่าไงวะมันก็ไม่ใช่ไม่ชอบนะเว้ยเพราะว่าตอนที่ฟิล์มเกริ่นก่อนเลยว่าดูแค่ตัวอย่างแบบแรกๆจริงๆอะที่มันยังไม่มีอะไรเลยมันมีแค่แบบลูฟี่มาตะโกน uta อะไรสักอย่างประมาณเนี้ยแล้วฟิล์มก็ไม่ดูแบบไม่ดูเลยเพราะว่าฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มอยากไปดูในโรงเลยฟิล์มก็ไม่แน่ใจหรอกว่าในตัวอย่างตัวอื่นๆเนี่ยมันได้ spoil หรือว่าตัวละครตัวอื่นๆมาหรือเปล่าว่าตัวนี้จะมานะตัวนี้จะมานะเพราะฉะนั้นเท่ากับฟิล์มศูนย์อะฟิล์มรู้แค่ว่าโอเคมันจะมีแก๊งผมแดงมี uta แล้วก็แก๊งหมวกฟางใช่ไหมฟิล์มรู้แค่นี้เลยเว้ยแล้วฟิล์มก็ไปดูใช่ปะสิ่งหนึ่งเลยที่ฟิล์มดีใจที่ได้เห็นเขาอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นก็คือรอเว้ยตอนที่ลูฟี่แบบแฟบหายไปฉันแบบ รออย่างเงี้ยอยู่ในใจคือแบบโอ้ my god ฉันจะได้เจอรอแบบ shambles มาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยพอรอมาแล้วก็รู้สึกว่า แล้วไงอะแบบดูจนจบก็ยังรู้สึกว่าจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นรู้สึกตัวละครหลายๆตัวก็ไม่ได้จำเป็นเวอร์ขนาดนั้นที่จะต้องใส่มามันน่ารักแหละรอไปโปะอะไรเงี้ยโดยเฉพาะที่อย่างในมังงะท้ายสุดนี่ก็คือก็ใจหายฉันเสียใจมากพันธมิตรมันเลิกแล้วต่างคนแยกย้ายเดินเรือเพราะว่ารอนี่คืออยู่มาเป็นแบบกี่ปีแล้วว่าคือ10 ปีได้ปะที่เราแบบเห็นรออยู่อย่างนี้มาฉันชอบรอมากๆแล้วฉันชอบเคมีเขาคือแก๊งหมวกฟางไปแล้ว <laughs> พอมาเห็นในนี้อีกก็ดีใจแล้วก็กับเบโปก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้จำเป็นกับบทเท่าไหร่อะไรเงี้ยบาโทโลเมโอมามีเยอะอะมากเลยแก๊งบิ๊กมัมเรายังได้เห็นหน้าบิ๊กมัมด้วยซ้ำตัวละครกลุ่มบิ๊กมัมที่มาอย่างเงี้ยก็เป็นบูเล่อย่างเงี้ยเป็นโอเว่นอย่างเงี้ยก็ยังแบบทำไมถึงเป็น2ตัวนี้นึกออกใช่ปะถามว่าซึ้งไหมฉันซึ้งในคาตาคุริบูเล่มากๆที่แบบอะไรแบบเนี้ยตรงเนี้ยน่ารักค่อนข้างที่จะชอบมากเลยอ๋อใช่โหนี่ไม่ได้เขียนไว้ในโน้ตเลยนะคือตอนที่ซันจิปกป้องบูเล่แล้วก็หันไปอะไรเงี้ยแล้วบูเล่เขินนะอันนี้คือแบบเลิศมากมันก็ชอบแหละถ้าชาลอสมาอะไรวะเนี่ยตอนที่ดูอยู่คือแบบนี่มันอะไรกันวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือมัน service แฟนมากแหละแต่ว่าส่วนตัวจะรู้สึกว่าว้าวหรือว่าโอ้แบบคนนั้นก็มาคนนี้ก็มาอันนี้ก็รู้สึกแหละแต่พอไปสักพักมันเริ่มแบบเอ๊ยยังไงอะไรเงี้ยแต่มันจะแบบ โอเคกว่านี้ถ้าในภาคก่อนนั้นเนี่ยที่ Stamp Speed มันไม่ได้มีแบบอารมณ์ประมาณ All Star อย่างนี้มาก่อนมันเลยคล้ายๆกันไงก็เลยรู้สึกว่าแบบทำอารมณ์ประมาณนี้อีกแล้วหรออะไรเงี้ยด้วยความที่มันเป็น movie ด้วยฟิล์มจะบอกไงเดี๋ยวฟิล์มไม่คาดหวังเท่าไหร่โดยเฉพาะอ่านรีวิวอะไรเงี้ยประมาณว่าแบบว่าเหมือนได้ดูคอนเสิร์ตไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคถ้างั้นแสดงว่าเพลงมันต้องเยอะแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราจะอินเพลงไหมนะอะไรเงี้ยเพราะว่าคือมันมีเพลงของอนิเมะญี่ปุ่นหลายๆเรื่องแหละที่พิมชอบมากๆแล้วก็ฟังตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ชอบทุกเพลงอะอย่างพวกเพลง OPED ของ One Piece อะพี่ก็ไม่ได้ชอบทุกเพลงนะนึกออกใช่ปะก็เลยแบบเอ๊ะแล้วถ้ามันเพลงเยอะมันถึงขนาด feel คอนเสิร์ตเนี่ยจะดูแล้วอินไหมวะมันจะมีแต่ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงหรออะไรอย่างเงี้ยก็แอบกลัวอยู่ว่าจะเบื่อไหมหรือจะอะไรอย่างงี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้คาดหวังตรงนี้แต่อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ประทับใจแบบประทับใจเลยเพราะว่า ไม่คิดว่าจะประทับใจได้แต่เรื่องเนี้ยเพราะว่าเหมือนตั้งแง่ไว้แล้วว่าฉันจะต้องไม่ชอบตรงนี้แน่ๆแต่กลายเป็นว่าชอบคือเพลง uta ดีมากทุกเพลงแล้วมันเข้ากับเรื่องแล้วมันมีหลายแนวแล้วมันแบบมันเพราะอ่ะมันเป็นเพลงที่แบบ คุณเลือกได้ถูกมากๆอันนี้คือแบบสิ่งที่ขออวยเลยอะในเรื่องเพลงอะไม่คิดว่าจะอวยเรื่องเพลงเลยเว้ยคิดว่าแบบฉันจะต้องมานั่งบ่นเรื่องเพลงแน่ๆแต่กลายเป็นตรงข้ามอันนี้แบบเซอร์ไพรส์มากแล้วเลิศมากเรื่องเพลงทั้งแบบช่วงที่นางโกรธช่วงที่ทุกอย่าง เรื่องเพลงนี่คือแบบสุดคือเอาเป็นว่า เดี๋ยวต้องโหลดฟังอะต้องหาเก็บอะไรอย่างเงี้ยคือ uta มันมีความบิด เบี้ยวค่อนข้างมากในเรื่องของแบบโอเคทำไมสุดท้ายนางถึงเป็นแบบนี้ story อ่ะฟิล์มรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเดาได้อยู่แล้วประมาณนึงโอเคเรารู้แหละว่า uta มันก็คงเป็นตัวร้ายแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่าจะอะไรบางอย่างยิ่งพอเราดูในอนิเมะซีรีส์ไอ้ปกติที่ฉายทุกอาทิตย์มาก่อนหน้านี้แล้วว่าโอเค shanks ไปทำลายเมืองเอเลเซียใช่ไหมคือรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่ดูนะนี่เป็นคนหนึ่งที่ฉันมั่นใจใน shanks มากเขาเป็นคนที่ดูแบบอ่อนโยนมากการที่ shanks จะเป็น last boss แบบ last boss เลวอะนี่ว่าไม่อะนี่คือแบบโอเคมันเป็นไปได้ถ้ามันเป็นไปได้มันก็จะแบบโอ้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่ารู้สึกว่าแบบอย่านะคือแบบ เธออ่อนโยนแหละเขาเป็นหนุ่มที่แบบว่า <laughs> เป็นหนุ่มอะ อ่อนโยนจริงๆเว้ยไม่รู้ดิประทับใจ shanks ตรงนี้มากๆเขาดูเป็นคนอบอุ่นมากๆแล้วเรื่องเนี้ยก็แสดงถึงสิ่งอบอุ่นของ shanks อะเยอะมากๆที่เรารู้สึกว่าโอ้ my god shanks แบบเนี้ยขนาดมานิดเดียวแต่แบบทำไมมันมีเสน่ห์ที่อบอุ่นขนาดนี้เป็นคนแบบดูเป็นคนดีคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องพูดเลยว่าการที่ shanks อะทิ้ง uta ไว้อะโอเคบอกว่ามันโหดร้ายเกินไปที่จะให้ uta รู้ความจริงใช่ปะในแง่นึงฟิล์มรู้สึกว่าแล้วไงล่ะสุดท้ายแล้วผลก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยมันก็โหดร้ายเหมือนกันไหมคือมันอาจจะมีทางออกอื่นที่ดีกว่านั้นก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้น shanks เขาคิดได้แบบนั้นนะแต่ตอนที่แบบหันขึ้นเรือแล้วก็แบบว่าอะไรนะแบบ หันมาแล้วร้องไห้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าต้องหัวเราะสิอะไรเงี้ยตรงนั้นก็แบบก็เศร้าอยู่อะไรอยู่โอ้โหนึกถึง uta ดีมันจะไม่บิดเบี้ยวได้ไงวะแบบจู่ๆก็แบบสงสารเลยนะเว้ยตอนที่แบบตามเรือ shanks อะคือรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมีตอนที่ซึ้งอะ หลายตรงมากคือยังไม่ร้องไห้แต่เกือบแล้วเว้ย แบบเกือบ so many times ที่แบบ you almost got me อ่ะคือแบบเกือบจะหลายหลายครั้งแล้วเยอะมากๆตอน shanks กับ uta เอยหรือว่าแบบขนาดตอนท้ายที่แบบว่า uta กับลูฟี่หรือว่าอุซบกับยาซบอย่างเงี้ยอันนั้นคือแบบ oh my god อะไรเงี้ยรอมากเมื่อไหร่เขาจะได้เจอกันจริงๆสักทีคาตาคุริกับบูเล่อย่างเงี้ยซันจิกับโซโลคือแบบมีความขิงกันมีความแบบต่อปากต่อคำตลอดเวลาที่จู่ๆอีโซโลมันก็เหยียบอ่ะคือแบบอันนี้ตลกดีแล้วก็เลยนึกถึงแบบประกาศค่าหัวล่าสุดที่แบบ ไอที่สี่ซันจิอะไรเงี้ยเอาจริงๆนะขอแบบไปพูดเรื่องนี้นิดนึงเรื่องค่าหัวใหม่คือฟิล์มอะแอบรู้สึกว่าแบบโอเคคือแบบจินเบย์ตอนแรกมันก็ค่าหัวเยอะแหละกว่าซันจิอะไรอย่างเงี้ยแล้วพออันนี้มันเพิ่มมันก็เลยแบบแต่แบบ โอ้ทำไมซันจิฉันที่สามไม่ได้หรอนึกออกใช่ปะคือแบบโอเครู้แล้วว่าโซโลลูกรักยังไงโซโลก็แบบไอ้นี่แหละแต่ว่า สงสารซันจิมากแต่ก็ตลกดีอ๋อแล้วก็ชอบไอ้ตรงที่อะไรนะโซโลบอกว่าที่มันสู้อ่ะแล้วแฟรงกี้มันก็ยิง beam ใช่ป่ะแล้วก็แบบมันก็ถล่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าโซโลมันแบบว่าแบบใครแม่งทำเอิกกระเลิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแฟรงกี้ก็แบบว่าขอโทษแล้วก็แบบซูเปอร์ไปด้วยเอออันนี้ตลกดีเออฟิล์มดูเป็นซาวแท็กนะเสียงญี่ปุ่นนะไม่ได้ดูภาคไทยนะพวกแก๊งตัวเล็กอะน่ารักมากเลยตอนทั้งเบโปเอยยกเว้นบรูโน่บรูโน่คือแบบอะไรของเธอทำไมตัวเล็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออชอบตอนที่ <laughs> ชอปเปอร์คุยกับหนูอะคือกำลังแบบตอนดูก็แบบเอ๊ะคือชอปเปอร์มันตัวเล็กเว้ยแต่หนูอะหนูก็ตัวเล็กป่ะคือแบบแต่มันสูงห่างกันไม่ได้เยอะมากก็เลยแบบนี่ชอปเปอร์มันตัวเล็กขนาดนั้นหรือมันเป็นตัวหนูตัวใหญ่หรือมันเป็นเทคนิคที่ผิดพลาดทางภาพหรืออะไรทำไมชอปเปอร์หรือตัวแค่นั้นเลยเหมือนอารมณ์ประมาณเราเห็นตัวนั้นหัวเท่าตัวเท่าหัวเข่าของรันอะเอออะไรประมาณนี้แต่ชอบซันนี่คูมากมากมากแล้วก็โยงไปถึงตอนสุดท้ายที่เป็นเรือกลับมาเป็นเรือแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ลูฟี่ก็แบบตบตบซันนี่แบบจะคุยกับซันนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าฟิล์มมาเสียดายตรงที่แบบฟิล์มอยากเห็นซันนี่คุงเยอะกว่านี้ฟิล์มชอบมากๆเลยฟิล์มอยากได้ตุ๊กตาหรือ something สักอย่างที่เป็นซันนี่คุงมากๆเออแล้วเอเลเซียอยู่ไหนอยู่ New World อยู่ใน Grand Line ใน New World หรอ คืองงนิดนึงตรงที่ว่าโอเค shanks อะไปกับตอนรอบที่ไปฟูซานแล้วไปกับตอนที่ยังมีuta อยู่ด้วยเนี่ยมันอยู่ในอีสต์บลูถูกไหมแล้วตอนนั้นก็ไปแล้วคือก็ยังมีออกไปผจญภัยเรื่อยๆแล้วก็กลับมาที่หมู่บ้านฟูชาบ่อยๆอะไรเงี้ยคือตอนแรกพี่ก็คิดว่าเขาอ่ะอาจจะไปผจญภัยในแถวนั้นแหละแถวอีสต์บลูแถวอะไรเงี้ยเหมือนอันนี้มันอยู่ New World เลยฟิลไม่แน่ใจคือไม่แน่ใจเพราะว่าไม่รู้ map ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบช่วยใครดูคอมเมนต์บอกด้วยว่ามันอยู่ไหนเพราะกำลังสงสัยว่าเอาถ้าสมมติว่ามันอยู่ใน New World เลยเนี่ยแล้วก็ต้องไปถึงนู่นแล้วก็ต้องกลับมาอีสต์บลูอย่างเงี้ยหรอมันก็ไม่ใช่หรือเปล่าไม่อันนี้ไม่แน่ใจแต่อ่ะอันนี้โอเคมันเป็น movie แหละมันยกออกไปจากเรื่องหลักนิดนึงมันอาจจะแบบ เอออันนี้คือแบบอย่าไปสนใจอะไรเงี้ยแต่ถ้า มานั่งคิดให้มัน make sense อะโอเคมันอาจจะไม่ make sense ก็ได้เพราะมันเป็น movie ใช่ป่ะแต่ว่าถ้ามานั่งคิดให้มัน make sense even ว่ามันอยู่ใน East Blue อ่ะมันไม่ได้อยู่ใน New World อย่างเงี้ยแต่คือแบบแก๊งลูฟี่อ่ะคือไม่ต้องออกมาจาก New World เพื่อมาดูคอนเสิร์ตที่ East Blue หรอวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ป่ะเออช่างมันเถอะอันนี้มันไม่ได้สำคัญจะก็คิดเล่นๆอะไรอย่างงี้ชอบตรงเออฟิล์มจะบอกก่อนไม่ได้บอกตอนต้นคลิปฟิล์มพูดข้ามไปข้ามมานะอันนี้คือจะขอแจ้งเลยเพราะว่ามีคนคอมเมนต์ว่าพูดไม่เรียงอะไรอย่างเงี้ยแบบมันสับสนงงอะไรอย่างเงี้ยเล่ามันจะไม่รู้เรื่องคือฟิล์มไม่ได้มาเล่าทุกคนฟิล์มอะอยากให้ทุกคนไปดูแล้วก็คือฟิล์มอยากเมาส์เฉยๆว่าโอเคฟิล์มรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงเพราะว่าบางทีคอมเมนต์หลายๆคนอะช่วยตอบข้อสงสัยของฟิล์มด้วยฟิล์มได้แบบเห็นมุมอื่นๆอะจากที่แบบบางทีฟิล์มไม่ได้มองอะไรเงี้ยฟิล์มเป็นคนหนึ่งที่ชอบไปดูคนที่พูดถึงหนังหรือซีรีส์ที่เราชอบหรืออะไรเงี้ยว่าเขามีความคิดเห็นยังไง อย่างเช่นอันนี้ฟิล์มอันนี้ไม่เกี่ยวกับนอกเรื่องอย่างเช่นฟิล์มไปนั่งดูพวกคนที่ reaction การ์ตูนที่ฟิล์มชอบอย่างเช่นไฮคิวอย่างเงี้ย โอ้โหฟิล์มได้แบบมุมอะไรไม่รู้มาเต็มไปหมดแบบเออว่าแบบอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ปะฟิล์มจะชอบอะไรแบบนั้นหรือว่าแบบไปอ่านคอมเมนต์ว่าโอเคเขาว่ายังไงกันบ้างเราจะได้เหมือนเข้าใจ หนังหรือเห็นมุมอื่นๆมากขึ้นฟิล์มไม่ได้มาเล่าเรื่องเหมือนแบบ spoil หนังอะไรแบบนั้นนะฟิล์มไม่ได้ทำแบบนั้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นมันอาจจะข้ามไปข้ามมาบ้างเท่าที่นึกออกเพราะว่าฟิล์มไม่ได้มีแบบว่า sequence หนังที่จะมาเปิดแล้วก็นั่งไล่ทีละตอนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในโรงถูกไหมฟิล์มทำอย่างนั้นไม่ได้อันนี้ก็คือแบบขอชี้แจงตรงนี้นิดนึงโอเคกลับมาตรงที่ขอพูดถึงตรง end credit มันจะมีภาพหลายๆที่ใช่ไหมที่ทุกคนได้ฟังเพลงของ uta อะไรเงี้ย ตรงเนี้ยฟิล์มชอบมากเลยเพราะว่ามันเห็นแบบหลายๆที่จริงๆกระทั่งแบบ ไอ้ <laughs> ฟิล์มจำชื่อเขาไม่ได้อะที่มาตอนแรกๆเลยภาคอีฟูอะที่อยู่ในหีบที่หัวเขียวๆอะไรเงี้ยหรือว่าแต่สิ่งที่พี่แบบโอ้ยคือบอนจังคือแบบ ฟิล์มเป็นคนที่ชอบบอนจังมากมากๆคือจำได้ว่าแบบ ร้องไห้แบบแตกแตนมากตอนที่แบบนางช่วยลูฟี่ออกไปที่แบบว่าหมวกฟางจังช่วยพี่ให้ได้นะคือร้องไห้แบบ หนักมากอะไรเงี้ยก็แบบชอบอะไรเงี้ยแล้วได้เห็นบอนจังอีกก็รู้สึกแบบอ๋อรู้สึกว่าเขาใส่มาหลายๆหลายๆคนจริงๆอ่ะซึ่งชอบตรงนั้นมากๆทุกคนคือตอนนี้พระอาทิตย์ <laughs> แบบตอนนี้กี่โมงตอนนี้5 โมงกว่ามันแยงมากขออภัยในแสงที่แบบโบ้งมากจริงคลิปนี้นะคะ shanks ในตอนหนุ่มอ่ะดีมากเป็นแบบนางดูน่ารักมากคือกลุ่มผมแดงอ่ะเป็นกลุ่มที่แบบคือเหมือนเป็นรุ่น gen 2ของจากต่อจากโรเจอร์แล้วก็ค่อยมาเป็นแบบแก๊งลูฟี่หมวกฟางนึกออกใช่ป่ะคือมันมีแบบวายนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบ shanks ในตอนนั้นมากๆ uta ไม่ใช่ลูกจริงๆก็คิดอยู่ก็คือเขามาเฉลยตอนแบบท้ายๆแล้วว่าแต่คือก็คิดตั้งแต่ แรกๆแล้วว่าแบบมันไม่น่าใช่ว่ะมันไม่น่าใช่ต่อให้จะผมแดงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเก็บมาได้อะไรเงี้ยแล้วตอนที่มันเป็นแบบ flashback ขึ้นมาว่าเป็นภาพโรเจอร์กับเรลี่อ่ะโอ้ยตอนนั้นแบบแอบแบบฟุบขนลุกขึ้นมาเลยว่าแบบโอ้ยอย่างเงี้ยคือแบบ shanks ก็คงนึกถึงแล้ว shanks ก็ยิ้มอ่อนโยนอีกแล้วคือแบบ เมื่อไหร่จะเฉลยวะคือ shanks มันลูกใครโอเคเก็บโรเจอร์เก็บ shanks เก็บอันนั้นมาจากก็อดวัลเล่เหตุการณ์ที่ก็อดวัลเล่แล้วคือยังไงเป็นลูกล็อกหรอก็ไม่น่าใช่ไหมหรือยังไงหรือแบบเป็นมังกรฟ้าหรอหรือแบบคืออะไรคือแบบเมื่อไหร่จะเฉลยอยากรู้มากอะความทุกคนคิดว่าอันนี้เราได้รู้ความลับเรื่อง shanks เยอะขึ้นหรอทั้งที่มัน film red นี่รู้สึกว่า ไม่เห็นจะรู้อะไรเลยคือแบบไม่เห็นจะรู้อะไรเพิ่มเติมขนาดนั้นนะ อันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่ตอนที่ดูแล้วคิดตลอดทุกครั้งที่เห็นเธอคือ โรบินสวยมากสวยแบบสวยตะโกนแบบสวยมากสวยแบบ คือโรบินเด่นมากสวยมากสวยแบบสวยแซงทุกคนคือสวยแบบถ้าไม่สวยสวยกว่าแฮนค็อกอะสวยแบบคือกลุ่ม shanks อะได้แต่ผลปีศาจที่มันโกงๆนะโอเคคนในกลุ่ม shanks อาจจะไม่ได้ใช้ผลปีศาจอะไรแต่ว่าแต่ละอันที่เก็บมาอย่างเงี้ยเก็บโกมุโกมุหรือตอนนี้ต้องเรียกว่าแบบว่าฮิโตะฮิโตะโมเดลนิกะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเก็บมาได้แล้วก็แบบผล uta อย่างเงี้ยแต่ละอันคือแบบโอ้โหแต่ผล uta โกงมากโกงแบบโกงไปไหนโกงเวอร์ก็คือไม่แปลกใจที่มันไม่ได้แบบอยู่ในเรื่องหลักเลยเพราะว่าเรื่องหลักเลยแล้วก็ยังไม่ได้เห็นยกเว้นผลลูฟี่นะยังไม่ได้เห็นผลอะไรที่แบบโอ้โหแบบเวอร์วังเกินโกงสุดขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็มี uta นี่แหละที่แบบโหอะไรวะเนี่ย ไหนๆก็พูดถึงผลปีศาจแล้ว ตอนที่สู้กันแบบตอนท้ายแล้วอะพีคๆอะแล้วสุดท้ายแล้วแบบเหมือนตอนที่อารมณ์จะทำลายไอ้ตัวที่มันเป็นปีศาจตัวนั้นสำเร็จอะลูฟี่ อยู่ล่างนิก้า คืออะไรอะคือแบบนี่คือแบบอะไรอะงงมากอะมาจากไหนอะมาเอ๊ะมาได้ไงนี่คือมันไทม์ไลน์มันเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบแล้วทำไมจู่ๆถึงเป็นน่ะแล้วไปเป็นตอนไหนอะอ๋อใช่ตอนก่อนที่มันจะซีนสุดท้ายที่มันจะเป็นที่เราจะเห็นชัดๆว่าเป็นนิกะที่เป็นลูฟี่อยู่ฝั่งนี้แล้วก็เป็น shanks อะคือเราจะเห็นก่อนว่าแบบที่มันเป็นภาพซูมหน้าตอนนั้นอะนี่คิดแล้วว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะมันคิ้วอะคิ้วลูฟี่อะมันเอ้ยอันนี้มันนิกะนี่หว่ามันไม่ใช่บ o ลส์แมนแล้วอะคือตอนแรกอะนางเป็นบ o ลส์แมนใช่ไหมแล้วสักพักนางก็เหมือนเป็นสเน็กแมนจู่ๆก็ผอมลงมาเลยอะแล้วก็ เออแล้วตอนซูมมานั้นนี่แบบเฮ้ยอันนี้มันเหมือนนิกะวะอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าคงไม่อะแบบจู่ๆจะมาได้ไงอะไรเงี้ยสรุปมาคือแบบงงก็เลยกำลังงงว่าโอเค story มันเป็นแบบนี้หรือว่าคุณแค่อยากจะแบบ ใส่มาเฉยๆอะให้แบบเอ้ยนิกะอะไรเงี้ยนี่ก็เลยแบบโอเคถ้าสมมติว่า story มันเล่าว่าตอนนั้นลูฟี่มันมีพลังนิกะแล้วอะ อันนี้จะโอเคก็เข้าใจได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้างั้นก็แปลงให้เห็นไปเลยดิว่าเป็นนิกะแบบนิกะมาแล้วอะไรเงี้ย แต่ในเรื่องในอนิเมะซีรีส์มันยังไม่ถึงไงยกเว้นในมังงะถูกปะ มันก็ไม่น่ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบจู่ๆถ้าสมมติว่าเอามาเพราะว่าแบบแค่เซอร์ไพรส์เป็นน้ำจิ้มอ่ะอันนี้จะรู้สึกว่าไม่ชอบนะคือพอตอนเห็นเลยรู้สึกแบบขมวดคิ้วว่าแบบเฮ้ยถ้างั้นก็อย่าเพิ่งมาดิมันยังไม่ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องเอามา service ขนาดนั้นก็ได้อันนี้คือสิ่งที่พิมรู้สึกนะแต่ถ้าใครชอบก็โอเค ก็เข้าใจแหละมันก็มีมุมที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าอีกพอมานั่งคิดดีๆก็รู้สึกว่าแบบยังไม่อยากให้มาตอนนี้อะไรเงี้ย ในอนิเมะในซีรีส์อะพี่ไม่แน่ใจว่าสรุปมันจะมี3ตอนหรือมันจะมีแค่2ตอนที่มีอยู่อะนะน่าจะแค่นั้นมั้งนั่นแหละมันค่อนข้างน่ารักแหละความสัมพันธ์ระหว่างลูฟี่กับ uta อะไรเงี้ยแต่ที่ชอบในตอนนั้นอะขอโยงไปพูดนิดนึงก็คือพิมชอบ เบนเบคแมนเลยอะคือแบบคือตอนแรกเราไม่ได้เห็นเขามากใช่ปะคือฟิล์มก็รู้สึกว่าแบบคือรู้สึกแหละว่าคนเนี้ยเป็นแบบ คนที่แบบโอเคมีอายุแล้วแต่เท่มากตอนที่เราเห็นที่มารินฟอร์ดที่แบบ มาจ่อปืนใส่ คิซารุใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าเขามีความก็อบอุ่นอะไรสักอย่างที่ตอนที่ไปช่วยลูฟี่มาแล้วก็แบกกลับอ่ะพอมาในอันเนี้ย ก็มีประเด็นกับคิซารุอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ชอบแม้ว่าภาคนี้ลูฟี่จะออกมาน้อยมากแล้วก็โอ้ยทุกคนแบตจะหมดอีกแล้วนี่คือเปลี่ยนกล้องแล้วนะเดี๋ยวนะ
More moments later.
คลิปนี้มันอะไรกันนะคะสวิชไปสวิชมาจะบ้าตายนะคะขออภัยจริงๆคือลูฟี่ movie เนี้ยจะค่อนข้างโผล่มาไม่ได้เยอะมากอะก็โผล่มาน้อยอยู่อะในความคิดเห็นฟิล์มนะแต่ว่าฟิล์มรู้สึกว่าลูฟี่มันเท่มากเลยเว้ยแบบมันหล่อมากอะมันงงอะว่าแบบมันเอาอะไรมาเป็นหล่อวะแต่ว่าการที่มัน treat uta แบบเนี้ยแล้วก็ ไม่สู้ด้วยมันซึ้งอ่ะคือลูฟี่เหมือนรัก uta มากๆแหละว่าแบบเป็นเพื่อนที่แบบรักที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยท้ายเลยที่เหมือน uta ไปเจอลูฟี่ก่อนที่จะ ยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วลูฟี่แบบก้มหน้าแล้วก็เดินไปคือตอนนั้นลูฟี่ดูเป็นแบบ มันดูโตอ่ะโตเกินแบบอีบ้าบอลูฟี่ของเราปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบชอบมากๆเลยตรงนั้นคือลูฟี่เท่มากๆโคบี้ดูอัปเกรดมากเลยนะรู้สึกว่าโคบี้ดูเก่งมากแล้วก็โอเคเรื่องเนี้ยเรามีทั้งทหารเรือมีโจรสลัดมีCP0 มีหน่วยซอสอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเยอะมากเยอะไปหมดคือทุกอย่างเอามาหมดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือบรูโน่ก็โอเคจู่ๆก็มีบทบาทขึ้นมาแต่ว่าก็ยังแอบสงสัยว่าทำไมเป็นบรูโน่แต่ก็โอเคแต่ว่า คาลิเฟอร์เหมือนก็ไม่ได้ทำอะไรบ้างแต่ก็มีโผล่มานะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่แบบไอ้นี่เลยซาคาซึกิ อาคาอินุอะ เลวแบบ แย่มากๆอะดูแล้วก็แบบอุ้ยอีทหารเรือคนนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะพี่หมอชอบคิซารุนะ แต่ว่าใน movie เนี้ยมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าแบบคิซารุแกก็ไม่ได้จะแตกต่างไปจาก อาคาอินุเลยดูแล้วก็แบบโกรธอะไม่ชอบแล้วอะไรอย่างงี้ตอนพิเศษที่เชื่อม film red ตอนที่ข่าวไปแล้วว่า shanks เป็นคนทำลายเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตัดมาที่เซนโงคุพูดว่าแบบว่าเหมือนพูดถึง shanks อะพูดกับ shanks ว่าแบบว่าโรเจอร์ร้องไห้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ยังงงว่าแบบโอเคเขาไม่รู้ความจริงกันแหละว่า shanks ไม่ได้ทำแต่นี่ก็มั่นใจไงว่า shanks ไม่ได้ทำตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ดู film red อะแต่แบบ การที่พูดแบบนั้นอะคือหมายถึงอะไรวะ โอเคมันเป็น movie อะมันก็เวอร์วังประมาณนี้อยู่แล้วเอฟเฟกต์ใดๆอะแต่สำหรับฟิล์มนะฟิล์มรู้สึกว่ามันดูลำบากขนาดอนิเมะซีรีส์ปกติตอนหลัง ในภาควาโนะเนี่ยมันก็จะมีความแบบเวอร์ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยช่วงแรกอะฟิล์มรู้สึกว่ามันสวยขึ้นเพราะมันทำภาพดีขึ้นใช่ป่ะแต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงตอนเนี้ยที่สู้กับไคโดอะไรอย่างเงี้ยฟิล์มรู้สึกว่ามันเริ่มแบบ เยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเยอะกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยส่วนตัวคือฟิล์มไม่ได้ชอบ taste ประมาณนี้คือถ้ามีประมาณนึงก็โอเคตอนที่มันสู้กันมารุมมาตุ้มมากๆฟิล์มดูไม่ทัน <laughs> คือแบบเอ๊ะดูตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเค อยากอ่านเล่ม 4,000 ล้านอะเล่มพิเศษอะฟิล์มยังไม่ได้อ่านไงแต่แบบอยากรู้ว่ามันมีอะไรนอกจากที่แบบเรายังไม่รู้อีกไหมเพราะว่าบางคนเขาก็เอามาพูดแล้วไงว่าในเล่มนั้นมันมีอะไรบ้างแล้วก็อาจจะพอรู้บ้างแต่ก็ฟิล์มไม่รู้ว่าแบบที่ฟิล์มดูมาอ่านมามันคือครบแล้วหรือยัง ชอบมุกนี้ที่ ลูฟี่มันเป็นคนที่แบบพูดอะมันแฉหมดอะที่มันไปเจอ uta ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยโจรสลัดไม่ใช่หรอมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักพักนึงก็บอกว่าแบบก็ uta เป็นลูกผมแดงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนก็แบบฮะอะไรอย่างเงี้ยชอบมุกอะไรแบบเนี้ยที่ลูฟี่มันชอบเล่นอะ shanks ก็คือมาโชว์ฮาคิราชันหนึ่งคือมาโชว์ฮาคิทุกอย่างอะชอบที่มีการคุยกับคาตาคุริว่าแบบว่าคิดว่าแบบใช้ฮาคิสังเกตเป็นคนเดียวหรออะไรเงี้ยมีความขิงอะไรเงี้ยโอ้ตรงเนี้ยที่ซึ้งมากแล้วก็จะไหลแล้วที่ shanks แบบปล่อยฮาคิราชันใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบว่านี่ลูกสาวอะไรเงี้ยคือแบบว่าสวยก็ชอบตรงนี้มากๆ shanks คือแบบดีทำไมดีอย่านะอย่าเธอเป็นตัวร้ายเลยขอเลยเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอนามิที่จินเบย์ยังคิดว่าแบบว่าฮากิระชันหรอในตอนล่าสุดนะคะชุดหนังเท่มากตอนที่เหมือนแบบ uta แบบจู่ๆก็ร้องเพลงอีกรอบแล้วก็ทุกคนก็แบบเปลี่ยนเป็นธีมชุดหนังอะอันนั้นดีมากเลยลืมประเด็นสำคัญกะว่าจะมาคุยสุดท้ายทุกคนอันนี้เป็นสิ่งที่ฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มดูแล้วฟิล์มไม่เข้าใจหรือว่า ฟิล์มดูไม่ทันหรือว่าฟิล์มมัวแต่ก้มหน้าหรือว่ามันคืออะไรอะคือ uta รอดไหมอะคือสรุป uta ตายไหมวะอย่างนี้เลยอะคือแบบเอ๊ะ คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยว่าสรุป uta มันยังไงมันรอดหรือมันตายวะตอนสุดท้ายเลยอะที่แบบลูฟี่ฟื้นขึ้นมาแล้วก็คือออกเรือไปแล้วแยกกับเรือ shanks ไปแล้วอย่างเงี้ย คือฝั่งเรือ shanks อะเหมือนล้อมอะไรสักอย่างอยู่นี่คือที่ฟิล์มเข้าใจนะแต่ฟิล์มมาดูไม่ทันเว้ยเพราะภาพมันตัดไปค่อนข้างเร็วคือล้อมศพ uta นี่คือที่ในหัวคิดแล้วลูฟี่ก็มองแล้วก็เศร้าอะไรเงี้ย หรือ uta ไม่ได้ตายแล้วฉันเห็นผิดไปเองหรือยังไงแล้วสุดท้ายอะตอน end credit ที่มันเป็นแบบทุกคนฟังเพลง uta คือมันเป็นเพลงเก่าแล้วทุกคนเอามาฟังใหม่หรือว่า uta ยังรอดแล้วไปร้องเพลงที่ไหนสักที่หรือว่ามันคืออะไรวะเพราะว่าตัวละครแบบ uta ถ้าอยู่มันก็ไม่รู้จะยังไงกับโลกจริงเอ้ยในตัวมังงะจริงๆใช่ป่ะเพราะว่าพอสุดท้ายที่เราเห็น uta แล้ว uta เหมือนแบบร้องเพลงเสียงขาดๆหายๆอันนั้นก็เหมือนจะตายไงก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่าตายแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าบอกว่าแค่หลับไปก็จะรอดหรือเปล่าหรือตายวะคือไม่เข้าใจอ่ะคือดูแล้วแบบยังไงอ่ะคือสรุปรอดไหมอ่ะกับคนที่ดูแล uta ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับ uta แล้วไงแล้วก็ตอนสุดท้ายเลยฉากสุดท้ายเลยก่อนที่มันจะตัดก่อนที่มันจะจบอ่ะมันเป็นภาพ uta แล้วก็เป็นเฟดหายไปก็เลยแบบมันก็สื่อว่าเหมือนตายแล้วแต่ก็ตายหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ ลึกๆแล้วอ่ะพี่รู้สึกว่ามันจะบอกว่าตายก็ได้เว้ยมันเหมือน uta ตายไปแล้วแหละเท่าที่มันเล่านะแต่เขาไม่ได้เล่าแบบ uta ตายแล้วแบบเนี้ยก็เลยแบบว่าหรือว่ามันไม่ตายวะแล้วแบบ เนี่ยเขาทำให้เป็นอย่างเงี้ยให้แบบตายแล้วก็ได้ไม่ตายแล้วก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะถ้าจะเอามาใช้อีกทีทีหลังในมังงะจริงๆก็ยังมาได้ในตอนท้าย happy มี uta อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ไงคือแบบ พี่ไม่แน่ใจว่าฟิล์มมองข้ามพล็อตตรงไหนบางอย่างไปหรือเปล่าที่แบบเนี่ยชัดเจนแล้วว่าตายอะไรอย่างเงี้ยคือไม่แน่ใจจริงๆแต่ฟิล์มรู้สึกว่าจบแล้วฟิล์มค่อนข้างแบบอ่ะอะไรวะอะไรเงี้ยแล้วฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มไม่ได้คิดคนเดียวนะพอตอนที่ฟิล์มเดินออกมามันมีคนพูดเว้ยมันมีคนพูดว่าแบบว่า เอ๊ะสรุปมันยังไงวะมันจบงงๆเนาะนี่ก็ยังแบบใช่ไหมรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้หน่อยว่าตายใช่ไหมหรือยังไง พูดประมาณนี้ก่อนละกันเพราะว่าถ้ามีอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ทีทุกคนดูแล้วรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ข้างล่างนะคะแล้วก็ สัปดาห์หน้าวันพีซงดเศร้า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 ไปอีกนะคะกำลังเข้มข้นเลยก็โอเคเราจบภาควาโนะแล้วในมังงะนะขอสลับไปพูดนิดนึงคือฟิล์มอ่ะ นั่นแหละเรื่องรอแล้วก็แบบซึ้งนะตอนโมโนสุเกะกับคิเนมอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเราจะไม่พูดถึงเรื่องยามาโตะละกันเพราะพูดแล้วก็แบบอะไร วันนี้มีชีฮักตอนที่ episode 2พิมชอบ episode 1มากมากมากเดี๋ยวจะต้องไปดู2แล้ว <laughs> ประมาณนี้ก็ถ้าอยากให้ทำซีรีส์เรื่องไหนหรืออะไรก็ดูหนังเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้อาจจะทำหรือไม่ทำเดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าเป็นคนที่แบบขี้เกียจเหลือเกินนะคะหรือว่าจะเป็นมังงะอนิเมะเรื่องใดๆไหนๆก็คอมเมนต์ไว้ได้ฟิล์มชอบดูทั้งอนิเมะทั้งก็ไปตามอ่านต่อมังงะเยอะมากเลยทุกคนอ่านหรือดูไอ้นี่ปะไอ้โทโมโดจิเกมอะฟิล์มรู้สึกว่ามันควร mass กว่านี้คือฟิล์มชอบมากเลยเว้ยมันโคตรมันเลยแล้วมันก็แบบคนเขียนเก่งมากอะฟิล์มก็แบบอ่านอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็คือตอนแรกดูก่อนแล้วก็ไปอ่านอะไรเงี้ยแต่แบบคนพูดถึงค่อนข้างน้อยอะแบบ อยากแบบหาคนที่แบบเมาเรื่องนี้มากๆแต่ไม่ค่อยมีนะคะ <laughs> ทุกคนดูกันหรือเปล่าประมาณนี้แล้วเราก็จะรอไฮคิว ต่อไปนะคะซึ่งฟิล์มไม่โอเคกับ2 movie นี้มากอันนี้บ่นนอกเรื่องจริงๆนะคือแบบเอาซีซั่น5ไม่เอา2 movie เศร้านะคะโอเคไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ